การแข่งขันถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่ 1 ที่ผ่านพ้นไป ทีมพระนครศรีอยุธยาก็สามารถกำชัยไปได้ และวันนี้ในการแข่งขันถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่ 2 ทีมสุพรรณบุรีจะพลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้หรือไม่ หรือว่าจะเป็นทีมพระนครศรีอยุธยาที่ทำคะแนนทิ้งห่างออกไป ติดตามลุ้นและเชียร์ไปพร้อมๆกันกับการแข่งขันเรียลลิตี้ Farmers Love Safety วันนี้ครับ
สวัสดีครับ พบกับผมนกแลกับการแข่งขัน Reality Farmers Love Safety การแข่งขันถ่ายทอดความรู้เรื่องการใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพนะครับ เพื่อให้เกษตรกรได้ตระหนักถึงการทำเกษตรกรรมอย่างถูกต้องและปลอดภัย พร้อมกับผลักดันการทำนาอย่างยั่งยืนนะครับ โดยมี 2 ทีมผู้เข้าร่วมแข่งขันคือ ทีมสุพรรณบุรีและพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับในช่วงแรกของเราในวันนี้ เราจะพาท่านผู้ชมนั้นไปตามติดการถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่ 2 ของทีมสุพรรณบุรีกันนะครับ ซึ่งในภารกิจแรกของทีมสุพรรณบุรี การให้ความรู้กับเกษตรกรทั้ง 50 คนในพื้นที่เดียวกันทำให้ทีมสุพรรณบุรีนั้นมีคะแนนตามพระนครศรีอยุธยาอยู่นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ในวันนี้เราไปตามติดและลุ้นกันต่อว่า ทีมสุพรรณบุรีนั้นจะสามารถพลิกกลับมาชนะทีมพระนครศรีอยุธยาได้หรือไม่ ไปติดตามได้เลยครับ
ก่อนที่จะไปชมบรรยากาศการถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่ 2 ของทีมสุพรรณบุรี มาทบทวนกติกาในภารกิจที่ 2 กันก่อนครับ
ภารกิจที่ 2 ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมนำความรู้ที่ได้มาไปคิดประยุกต์สร้างสรรค์และจัดการถ่ายทอดความรู้ให้แก่ชาวนา 100 คน โดยที่ผู้เข้าร่วมอบรมต้องไม่ซ้ำกับการอบรมครั้งแรก และสมาชิกในทีมทั้ง 5 คนต้องมีบทบาทในการจัดงานอบรม ภารกิจที่ 2 นี้มีคะแนนเต็ม 30 คะแนน
การแข่งขันถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่ 1 การถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกร 50 คน ในเขตอำเภอเดียวกันที่ผ่านพ้นไป ทีมสุพรรณบุรีก็พลาดท่าแพ้ให้กับทีมพระนครศรีอยุธยาไปก่อน โดยได้รับคะแนนดิบจากคณะกรรมการ 31 คะแนน ซึ่งความผิดพลาดของพวกเขาในภารกิจที่ 1 ก็มีทั้งจำนวนคนที่มาร่วมฟังไม่ครบจำนวน 50 คน หรือแม้กระทั่งเนื้อหาในการอบรมและการใช้สื่อประกอบที่ยังไม่ดีมากนัก ซึ่งตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่ทีมสุพรรณบุรีจะต้องถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่ 2 แล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีทุกท่านเลยนะครับ
ก่อนที่เราจะไปรับฟังการถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่ 2 ของทีมสุพรรณบุรี ตอนนี้มาทำความรู้จักกับคณะกรรมการทั้ง 4 ท่านกันก่อนครับ ท่านที่ 1 คุณชัยวัฒน์วัฒนชัยที่ปรึกษาอธิบดีกรมการข้าว จะมาคอมเมนต์ในหัวข้อ เนื้อหาการอบรมถูกต้องสร้างสรรค์ ท่านที่ 2 ดร.ปกรณ์สุจเร ผู้อำนวยการแผนกอารักขาพืช บริษัท BASF ไทยจำกัด จะมาคอมเมนต์ในหัวข้อจำนวนผู้เข้าอบรมถูกต้องตามจำนวนและเงื่อนไข ท่านที่ 3 ดร.จักรชัยวัฒน์กาวีวงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจการเกษตร บริษัทฟาร์มชาแนลประเทศไทยจำกัด จะมาคอมเมนต์ในหัวข้อการสื่อสารและการนำเสนองาน ท่านที่ 4 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พนามาศตรีวรรณกุล รองคณบดีคณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จะมาคอมเมนต์ในหัวข้อความสามารถในการบริหารและควบคุมงานของทีม หลังจากทำความรู้จักกับคณะกรรมการที่จะมาตัดสินทั้ง 4 ท่านแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงการถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่ 2 จากทีมสุพรรณบุรีแล้วล่ะครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราจะมอบหน้าที่ให้กับทีมสุพรรณบุรี
สวัสดีครับ ก็คือนี่คือสาเหตุที่ผลกระทบต่อการใช้สารเคมีศัตรูพืชก็คือมันมีโรคและแมลง เราก็เลยต้องใช้สารเคมีเข้ามา จากอดีต เราปลูกน้อยมีป่าไม้มากโรคแมลงก็น้อย เราก็เลยไม่ต้องใช้
ผ่านไปแล้วครับกับการถ่ายทอดความรู้ของหัวหน้าทีมอย่างคุณกำพล ซึ่งถือว่าได้รับความสนใจจากเกษตรกรที่นั่งฟังอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ในภารกิจที่ 2 นี้ ทีมสุพรรณบุรีก็ได้นำเอาคอมเมนต์จากคณะกรรมการในภารกิจแรกมาปรับปรุง โดยที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ การนำเอาจอโปรเจคเตอร์มาฉายสไลด์ ซึ่งทำให้เกษตรกรที่มาร่วมฟังเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้น ตอนนี้ก็มาถึงการถ่ายทอดความรู้จากสมาชิกท่านต่อไปของทีมสุพรรณบุรีแล้วนะครับ มาดูกันว่าสมาชิกแต่ละท่านจะมีลีลาและเทคนิคอะไรในการนำเสนอบ้าง
ประโยชน์ของสารเคมีนี่จะมีเยอะแยะครับ ก็จะเขียนไว้ว่าสารตัวนี้ใช้ สำหรับเพิ่มผลผลิตอย่างไร ใช้ปริมาณเท่าไหร่ ใช้กับพืชชนิดใด ใช้ฆ่าแมลงชนิดไหนบ้าง ก็จะระบุไว้ตามข้างขวด
เพราะเราดูแล้วว่าของเราเป็นอะไรใช่ไหมฮะ เราก็ไปซื้อยาให้ตรงกับที่เราต้องการจะใช้ อันนี้ถูกต้องครับ
มานำเสนอเรื่องหัวฉีดนะคะ หัวฉีดก็มีอยู่3แบบนะคะ หัวฉีดที่เราใช้กัน ก็แบบแรกก็เป็นแบบกรวยนะคะ อย่างที่2ก็เป็นแบบพัด อย่างที่3ก็เป็นแบบแรงปะทะนะคะ
ในเสื้อผ้าปกติคนเราเนี่ย ไม่สามารถป้องกันสารเคมีได้ผมยกตัวอย่างชุดหนึ่ง ชุดนี้ เขาสร้างไว้ให้ใช้ใส่เพื่อป้องกันสารเคมีโดยเฉพาะ มีด้านหลังเป็นสามเหลี่ยมสีฟ้าอันนี้ช่วยระบายความร้อนระบายอากาศ
การถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่ 2 ของทีมสุพรรณบุรีนี้ ยังมีการปฏิบัติให้เห็นกันจัดจะเลยว่า การฉีดพ่นสารที่ถูกต้องนั้นทำอย่างไร ซึ่งทีมสุพรรณบุรีก็สามารถดึงดูดความสนใจจากเกษตรกรทั้ง 100 คนได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว
ครับผมครับตอนนี้นะครับเป็นการสาธิตในการ ฉีดยาที่ถูกต้องนะครับโดยแต่งชุดครบนะครับ
จบไปแล้วกับการถ่ายทอดความรู้ในภารกิจที่ 2 ของทีมสุพรรณบุรี คราวนี้ก็มาถึงการทำหน้าที่คอมเมนต์จากคณะกรรมการทั้ง 4 ท่านแล้วล่ะครับ ท่านที่ 1 คุณชัยวัฒน์วัฒนชัย จะมาคอมเมนต์ในหัวข้อเนื้อหาการอบรมถูกต้องสร้างสรรค์
สรุปในภาพรวมของผมก็เนื้อหาสาระการนำเสนอก็ใช้ได้นะครับ
ท่านที่ 2 ดร.ประกรณ์สุจเร จะมาคอมเมนต์ในหัวข้อจำนวนผู้เข้าอบรมถูกต้องตามจำนวนและเงื่อนไข
ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย ทางทีมสุพรรณบุรีทำได้ดีมากจริงๆนะครับ แล้วก็จำนวนผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยหรือมาอบรมในครั้งนี้เนี่ยก็มากกว่าที่เราตั้งเป้าไว้ถึง 106 คน เราตั้งไว้ 100 คนนะครับ
ท่านที่ 3 ดร.จักรชัยวัฒน์กาวีวงศ์จะมาคอมเมนต์ในหัวข้อการสื่อสารและการนำเสนองาน
วันนี้มีการปรับปรุงในการแก้ปัญหาในเรื่องของตัวหนังสือที่เล็กภาพที่ไม่ชัดเจน โดยการเอาโปรเจคเตอร์ตรงนี้มาใช้ในเป็นสื่อในเรื่องของการอบรมด้วย
ท่านที่ 4 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พนามาตรีวรรณกุล จะมาคอมเมนต์ในหัวข้อความสามารถในการบริหารและควบคุมงานของทีม
วันนี้ดีใจมากเลยที่ได้เห็นเขาเรียกว่าการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของทีมสุพรรณนะคะเมื่อ คราวที่แล้วเนี่ยภารกิจคราวที่แล้วเนี่ยเราได้ทิ้งประเด็นไว้ให้ทางนี้ได้ขบคิดมากมาย เพื่อจะนำไปสู่การพัฒนา แล้วเราก็เห็นผลตรงนั้นออกมาแล้วว่ามีการพัฒนาอย่างมากมาย
แม่ วันนี้ทีมสุพรรณบุรีถือว่าได้รับคำชมจากคณะกรรมการทั้ง 4 ท่านไปไม่น้อยเลยทีเดียว ที่เหลือก็ต้องมาลุ้นกันต่อแล้วครับว่าคะแนนในวันนี้จะได้ไปเท่าไหร่
คณะกรรมการพร้อมหรือยังครับ ชูครับ
ออกมาแล้วครับสำหรับคะแนนของทีมสุพรรณบุรี โดยได้รับคะแนนดิบจากคณะกรรมการถึง 37 คะแนน ซึ่งต้องนำคะแนนนี้ไปเปรียบเทียบกับทีมพระนครศรีอยุธยา